สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาจากรับน้องนาเดียแล้วก็มาดูแลต้นไม้ดอกไม้เช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเปิดน้ำใส่ดอกไม้นะคะ โอ้โห ดูดูดู สูงมิดท่วมหัวเลยนะนี่ สูงมากเลย เห็นไหม สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ สูงไม่มีวันหยุด เดี๋ยวไปเอาน้ำมาก่อนนะคะ มุดเข้าไปก่อน โอ้ ต้องมาทางนี้นะคะ โอ้โห มุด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 เข้ามาเลย อันนี้เตี้ยจังเลย แล้วมันจะโดนน้ำไหมเนี่ย จะได้น้ำหรือเปล่าเนาะ อันนี้ ต้องให้มันล้มลงไปหรือเปล่า ต้องไปดึงสายยางมาฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าเปียกหมดแล้วนะคะ เข้าไปในน้ำเนาะ เข้าไปข้างในนะคะ เข้าไปข้างในเปียกนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ เราสอดสายยางออกไปข้างนอกดีกว่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้ย พาไปดูข้างในนะคะ ดอกไม้ได้น้ำแล้วสวยสวย สวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห ดอกไม้ยามแลงเนาะ ดอกไม้ยามแลงนะคะ สวยจริงๆ อ้าว นี่มาดูนะ แม่ดาต้องมุดเข้าไปทางนี้นะคะ เพราะว่าดอกไม้มันจอดกันหมดแล้วค่ะพี่น้อง ดอกไม้มันจอดกันหมดเลยเห็นไหม ได้น้ำแล้วเริ่มบานเลยนะคะ ดอกเสี้ยนฝรั่งเนาะ สีสันสวยงามแจ่ม ปะ เราไปเปิดน้ำกันดีกว่าค่ะ อุ้ย หนาว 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 เย็นเย็นเลย โดนน้ำนะคะ แม่ดาโดนน้ำ เพราะว่ามุดเข้าไปข้างในนั้นมันเปียก น้ำสปริงเกอร์เนาะ ดอกไม้ทางรอบนอกก็ค่อยๆได้สวยงามไปด้วย ดูยังไงก็ไม่เคยเบื่อ กุหลาบดอกนี้นะคะ กำลังบานเนาะ เสี้ยนฝรั่งหลบแดดหมดเลยนะคะ เราก็จะเอามาต่อใส่ตรงนี้นะคะ แล้วค่อยให้มันรดข้างในเสร็จก่อนเนาะ โอเค ออกหรือเปล่า รถมาถึงนี่เลยนะคะนี่ โอ้ น้ำแรงนะคะ มาถึงข้างนอกเลย สุดยอดเนาะ เราจะมาพรวนดินนะคะ เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยลง ต้องพรวนดิน เอาหญ้าออกด้วย ดินแข็งแข็ง ดินแข็งมาก แข็งจนสับไม่ค่อยจะเข้า ต้องพรวนดิน ให้น้ำมันซึม โอ้โห ขนาดรดทุกวันนะนี่ ขนาดเสียมสับปาล์มยังไม่อยากจะเข้าเลยเนาะ หรือว่าพรวนดินตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงดอกไม้สวยๆ นี่ แล้วก็เอาหญ้าออกด้วย อุ้ย เก็บไปทิ้ง เกะกะ ป๊าดโถ ขี้ดินบ่อันนี้เนี่ย สับก็ไม่เข้า น่าเลย ดอกไม้มันถึงไม่งาม แข็งขนาดเลย โอ้โห แข็งสุดๆ หาที่แข็งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แต่เนาะ หาที่แข็งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ขนาดนี้ยังสับไม่เข้าเลย หมดแรง หมดแรงเลยนะคะ สับไม่เข้า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย แข็งโพด